แล้วกูจำแม่นด้วย นี่ เรื่องเงินต้องยกให้กู
สวัสดีครับว่าไงครับ
อายุ อยู่ในหลาน
พี่ลุงอยู่ไหนอ่ะหนูไปหา
อยู่สภาจ้าคิดถึงมากเลยเนี่ยลุงเข้ามาเพื่อหาหลานเลยนะอายุหลานเลิฟคืออย่างนี้คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
สภาใช่ไหม ว่าไงครับ ว่า
การต่อสู้
การต่อสู้
ที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจอ่ะมันก็ต้องใช้เงิน
ครับ อย่าบอกนะว่าจะเอาไปเปย์หญิงอ่ะ
แค่นั้นแหละ พอจะมีสักหมื่นไหมครับพี่
อะไรนะ 10,000เหรอพี่
ครับครับ
ได้นะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลย
ใส่
ครับผม
ผมพกเงินสดอยู่ฮะ
ฝั่งตรงข้าม
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่ชาย
โอ้โห อยากรู้ว่าผม
เชี่ย เชี่ยโอ้โหเฮีย บอกเลยนะ วันนี้แหละ เมื่อวานให้ก๊อฟไปหมดแล้ววันนี้กูฟื้นแค่นั้นแหละ ขอดาว49ดวงครับเอาซับมาดีกว่าครับ ขอบดาว20ดวงครับดุดบ้องขอบดาว19ดวงครับหนูมังคุดขอบคุณดาว90ดวงสันติครับ แฟนตัวยงหายก็ไม่ยอมมาไงหายไปไหนมาขอบดาว75ดวงครับเนทเอาซับมาดีกว่าครับเอาซับมาคุยกันดีกว่าแค่นั้นแหละ ช่วยๆกันหน่อยเฮียจะโดนไล่ออกอยู่แล้วเนี่ย ซับล่วงเอาล่วงเอาทุกวันใครเขาเอากูอยู่วะถามจริงมาดู ท้อใจ แต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไป เราเข้ามาเพื่อหาเงินก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมหน่วงเงี้ย ไอ้เหี้ยคอมกูตุกเหรอวะ โอ้ดาว45ดวงครับก้อย จริงๆเหรอไอ้เหี้ยไม่มีซับเลยจริงๆเหรอ สวัสดีโบครับโบก็ไม่ต่อซับแม่ โอ้ ทำอะไรผิดวะเนี่ย วัดเปิดคนไหนเปิดวันไหนแล้วครับ น่าจะพรุ่งนี้แหละวันนี้ไม่น่าทันหรอก ตอนนี้เรามีเงินอยู่ในบัญชีเหลืออยู่16,000เมื่อวานไอ้ก๊อฟเอาไป100,000เราต้องทำตามเป้าหมายของเราก่อน ก่อนอื่น เราต้องไปที่ที่มีคน ไอ้เหี้ยนั่นยืนเต้นเอา NPC นี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยเกือบคุยกับ NPC ฟรีอีกแล้ว กด sub ด้วยกด sub ด้วยอยากได้ตั้ง700อ่ะ ยังไม่เปิดเทอมช่วงนี้ขาดรายได้โอเคครับโอ้ยดูผมสิผมกระจุยหมดเลย ขอบคุณดาว75ดวงครับ ขอบคุณ resub เดือนที่3จากตุรพัฒน์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับนะครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่เอาเลยเฮ้ย
ไหนไหมครับ
พ่อหนุ่มคือไปส่งที่สภาหน่อยได้ไหมครับ
ได้
พ่อหนุ่มพอจะมีเศษเงินสัก2,000ไหมอะ พ่อหนุ่มพอจะมีเศษเงินสัก 2,000 ไหมครับ
อ๋อผมเพิ่งจะซื้อพิซซ่าไปเมื่อกี้
อ๋อ ผมขอสักชิ้นได้ไหมครับเนี่ย ขอบคุณ1 gift sub ครับก้อยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับเธอกด sub ไม่เป็นโอ้โหจี๊ดเลยขอดาว75ดวงครับวีรพลขอบคุณมากครับน้าติดหญิงอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้าไม่ได้ผิดครับแต่เงินมันผิดโอ้โห99 บาทเองเฮ้ย แม่งมึงไปแดกเหล้าดูดบุหรี่กันชิบหายไปว่าไม่เป็นไรเลย ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคืออย่างนี้ครับผม แม่งเศร้ามากเลยอะ
ครับผม
คือผมหลังจากที่ผมไปเกณฑ์ทหารมาใช่ไหมผมก็ไม่มีรถเลยครับขอบคุณ1 gift sub จากสุจิรพักษ์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณ supporter จากอภิสิทธิ์ด้วยครับขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับนะครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ขอบคุณมากครับนั่นแหละ ผมก็เลยแบบอยากได้ ทุนซื้อรถตั้งตัวสักนิดนึงครับ
อ๋อครับผม
พอจะช่วยได้ไหมครับอันนี้สภานี่ต้องเป็นแบบเป็นที่พึ่งให้ทุกคนเลยนะเนี่ยผมเข้าใจเลยครับหน้าที่อันยิ่งใหญ่อะต้องมาพร้อมกับเงินอันที่หนาเตอะครับ
คือตอนนี้ผมเพิ่งเป็นสภาฝึกหัดฮะ
เอาเหรอ
มันก็เลยไม่มีใช่ฮะ
อันนี้มีใครเป็นแบบสภาที่แบบไม่ได้ฝึกหัดไหมครับเนี่ย
อ๋อถ้าไม่มีหรอครับก็ตอนนี้จะมี อาตือครับ
เขาอยู่ไหมครับ
แล้วก็อาจารย์เซนเซอายุก็อยู่ฮะ
อยู่เหรอพอจะมีเบอร์อายุไหมครับผม
อ่ะ อัปเปอร์มีเบอร์อายุไหม
ไม่มีเลยครับ
วาย
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมหาให้ฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
โดนด้วงต่อยจนหงายท้อง ฮะ ด้วงเหรอด้วงงั้นเหรอ ด้วงงั้นเหรอ ไหนดูสิ แม่ ซับมาหน่อยเว้ยซับมาหน่อยเว้ยคนดู ซับมาหน่อยเว้ย เชี่ยรวยชัวร์ ไฮโซชัวร์อุ้ยอ้าวเชี่ยมากับผัวด้วยนะดูทรง สวัสดีครับ อันนี้เป็นสภาหรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะเป็นเอาซอสค่ะ
เป็นเอาซอสเหรอครับ
ค่ะ
พอจะช่วยเหลือประชาชนได้ไหมครับ
ช่วยเหลือเรื่องอะไรอะคะ
สัก 5,000 10,000อะไรเงี้ยครับ
อายุเบอร์อะไรอะ
ถ้าเรื่องเงินนี่ช่วยไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อจนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจนเหมือนกันค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับพอดีมีคนจะคุยด้วยฮะ
ขอบคุณดาว20ดวงครับทีละขอบคุณดาว100ดวงครับกฤษณาขอบคุณมากครับ ไอยูหนีไปลูกเฮ้ยเฮ้ย
94442ฮะ
ขอบคุณครับ แล้วกูจำแม่นด้วย นี่ เรื่องเงินต้องยกให้กู
ไม่ครับ
ฮัลโหลอายุ
สวัสดีครับว่าไงครับ
อยู่ในหลาน
พี่ลุงอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวอยู่ไปหา
อยู่สภาจ้าคิดถึงมากเลยเนี่ยลุงเข้ามาเพื่อหาหลานเลยนะ
สภาใช่ไหม สภาใช่ไหมครับเดี๋ยวอยู่ไป
ใช่จ้ารออยู่หน้าสภานะ
โอเคครับ ได้ครับ
โอเคจ้า ว้าว ขอบคุณ supporter จากเบญจมพรแล้วก็ วราวุธด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับนะครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับขอบคุณมากๆครับ ต้องงี้สิน่ารักใช่ไหมขอบคุณดาว50ดวงครับเป็นฝุ่นขอบคุณมากครับผม คิดถึงชะมุดเลย เสียใจหลับไปแล้วเว้ย ดีจังลุงมามืออื่นฮะโอ้เพิ่งโดนปลดแบนไงเข้าใจปะ พี่เคยเล่น Free Fire ไหมไม่เคยครับผม เคยแต่โดนด่าว่าไอ้ไฟครับ ขอบคุณสำหรับแฟนตัวยงนะครับฮะ ผมไม่ได้ให้นะคุณต้องเข้ามา ดูบ่อยๆครับคุณถึงจะเป็นแฟนตัวยง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยพี่ชาย
ชื่อมดตะนอยฮะพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
มอเตอร์โอ้โห รถหรูมากเลยนะครับ
โอ้ยเพิ่งซื้อมาใหม่เลยเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพอจะช่วยเหลือคนเกาหลีอย่างผมได้ไหมครับ
พี่ชายชื่ออะไร มีอะไรให้ช่วยฮะ
สัก5,000มีไหมครับ
ตัวยัง
5,000
ใช่ใช่ช่วยกันหน่อย
ไหนอะ สภาไม่ใช่เหรอ
5,000เลยเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะ
2,000ก็ได้2,000ก็ได้คือผมแบบกำลังตั้งตัวครับวัยรุ่นเกาหลีอะ
1,500ได้ไหมะ
ได้ครับ
ขาดอะ
1,100ละกัน
1,500แล้วกันนะ
1,200
งั้นเอา1,000ขอข้าวด้วย
แล้วมัน1,600แล้วนะ
ได้ไหมล่ะช่วยกัน ผมกันเองจริงไหมล่ะ
หน้าตาหล่อเหลา เอาว่าแต่พี่ชายชื่ออะไรอ่ะจะมาขอข้าวขอปลาไม่บอกชื่อบอกช่อง
ผมชื่อ ศิลาครับผมซอยยับครับ
ศิลาซอยยับ
ใช่ครับมันเป็นคนเกาหลีไงเป็นคนเกาหลี
นามสกุลนี่มันเกาหลีชัดๆเลยนะ
ใช่ครับผมซอยยับครับ
ชื่อยังได้มาแต่ศิลา
ใช่เพื่อนผมชื่อซอยตังแผดอะ
ซอยอะไรนะ
ซอยตังแผดครับ
ซอยตังแผด
ครับ
นี่พี่สาวรู้จักพี่ชายคนนี้หรือเปล่าเขาบอกชื่อศิลาซอยยับน่ะ
เออ อ้าวนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊
อ้าว
โอ้ยไม่เจอนะนาน
นะ
สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เลย สวัสดีค่ะ
เจ๊อยู่อีกนานไหมอ่ะใช่มาหาเจ๊ด้วยเลยเออนี่ครับเลขนี่ครับ33353ครับขอบคุณมากครับ
มาหาหลานใช่ไหม นะคุยกับไอ้หัวเหลืองนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ชื่อมดตะนอยฮะไม่ใช่หัวเหลือง
เขาใจดีมากเลยขอบคุณมากครับ อย่าลืมข้าวนะครับขอบคุณครับ
อ๋อหัวหน่อย
ขอบคุณมากครับ
ข้าวก็ไม่มีกินเหรอ
ไม่มีครับไม่มีอะไรเลยครับ
โอ้โห ตายแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เอาปลาไปกินได้ไหม
หุยไม่เอาปลาครับเอาข้าวครับ
กินปลาเยอะๆดีนะ
เอ้า
มันพีดอะ เอาตังค์ไปซื้อข้าวแล้วกันพี่ชาย
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ ใจดีมากเลยขอบคุณมากนะพี่ชาย
ศิลาซอยแบดอะไรนะอะไรนะอีกที
ศิลาซอยยับครับซอยยับ
ศิลาซอยยับ
ครับ
ค่ำคืนนี้เวเนขอคีกา
ชื่อมาจากกังนำชัวร์เลย
<laughs> กังนำแน่นอนครับผม กังนำจนกลางน้ำเลยครับเนี่ย
กลางน้ำด้วยเหรอ
ใช่ครับขอบคุณมากครับอายุหลาน love
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อายุหลาน love เพื่อเป็นการแสดงความรัก
มากลับมาแล้วเหรอ
ใช่ครับกลับมาแล้วมาอายุหลาน love
สวัสดีค่ะเรื่องศิล
ว่าไง
สวัสดีครับนี่ใครอ่ะเจ๊อะไรเนี่ย
า สะ
เจ๊สมร
สระ
เจ๊สมรชอนตูดสวัสดีครับ
ไว้สวัสดีค่ะศิล
เฮ้ย
สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอคุยกับหลานแป๊บนึงนะครับ
า ได้เลย
อายุหลาน love คืออย่างนี้คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่าไงครับ ว่า
การต่อสู้
การต่อสู้
ที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจอ่ะมันก็ต้องใช้เงิน
ครับ
แค่นั้นแหละ
อย่าบอกนะว่าจะเอาไปเปย์หญิงอะ
คือมันก็ต้องแบบ
ลุงไม่เก็บไว้ใช้อะครับ
ลุงหมดชีวิตฉันให้เธอเคยฟังไหมแต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาคำว่ารัก
อ๋อ
คำว่าเราเอามันไปไกลๆคิดว่าไง
เดี๋ยวอีกนิดนึงจะจบเพลงแล้วอะครับ
<laughs> นิดหนึ่งได้ไหมหลาน love
ได้ได้ยูมี
สัก โอ้ยน่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลยสมแล้วที่เป็นลูก พี่ดีเจวิว
นี่
อุ้ยขอบคุณจ้าโอ้โหขอก่อนหน่อย
พาโบครับพาโบ
หลาน love สุดๆหลาน love สุดๆขอบคุณนะ น่ารักจริงๆเลย
เก็บไว้ใช้บ้างนะครับอย่าให้สาวเยอะ
ได้จ้าขอบคุณมากนะ
โอเคครับ
น่ารักจริงๆเลยแล้วเราทำอะไรต่อเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรครับอยู่ ขายอีโคอ่ะ
ขาย eco เอ้าเราเป็นสภาเราไปขาย
ใช่
eco
หนูเปิดกล่องสุ่ม
คนพวกนี้ไม่ดูแลเราเหรอ
ไม่ครับไม่ครับ คนพวกนี้ก็ไปขายเหมือนกันนี่แหละครับลุง
อ๋อ เฮียเฮ้ยกดมีใครกด sub มาอีกปะเนี่ย แม่งไม่มีใครกด sub เลยโหหน้าซีดเลยกู ได้เข้าใจ
ใช่ครับทำเหมือนกัน
แล้ว เราไปทำกับใครอะ
ไปกับซอสพริกนี่
ไป
นี่วันนี้มันทำงานเยอะ
ชื่ออะไรนะ
ซอสพริกครับลูกจาขอบกับลูกไอ้ใจรักเนี่ย
เมื่อวานเจอแล้ว
ลุง อยากเจออีกไหมครับวันเนี้ย
หนวกหูสิ เฮ้ยอายุนี่เอานี้ไป
ไม่มีคนเจอรอบแรกแล้วไม่มีใครครับ อะไรครับ
โอ้
อุ๊ยอันนี้ก็เหมาะนะครับนี่นี่ดูให้อันนี้ โอ้โห อันนี้ซื้อใจสาว โอเคไหม
อุ้ยขอบคุณครับ
ตัวอยู่เต็มให้ไม่ได้ครับให้ไม่ได้
เอาให้ไม่ได้โอเคโอเค ขอบคุณมากเลยยูไหนไอเด็กที่ชื่อซอสพริกอยู่ไหนอะ
ครับครับ นู่นนู่นนู่นครับนู่นนู่น
เฮียชื่อแม่งคุ้นๆเมื่อวานแม่งก็นั่งนึกตั้งนานกูเคยนี่นี่หว่าเคยจีบนี่หว่าไอสัตว์เอ้ย
ใช่เหรอครับ
เอ้ยเฮีย
ซอสพริกซอสพริก ตอนนี้มันพูดไม่ชัดแล้วนี่
พูดไม่ชัดเหรอ
ลุงใช่ครับ
โอ้สงสัยแดกกระเดือกตัวเองเข้าไปนะ
มาดู แต่ว่าทำไม สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะนี่อมอะไรเข้าไปอ่ะ
ไม่ได้อม ไม่ได้อมอะไรเลย
เสียใจจริงๆ ไปเถอะอย่าเสียเวลาชีวิตเลยไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อะไรอ่ะ
โอเคอายุเดี๋ยวโทรหานะหลาน love
ไปซื้อสเต็มหมดนะ
โอเคครับมีรถไหมครับ
ไม่มีเลยครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเอาเฮ้ยเจ๊ตือหนีไปแล้วอ่ะ ตามเจ๊ตือให้หน่อยสิไม่ได้เจอนานเลยอ่ะคิดถึงคิดถึงอยากคุย
ได้ได้ ที่ต้องออกรถไปนะครับเนี่ย
อือหือ
หรือว่ามีธุระ เดี๋ยวยูโทรให้แป๊บนึง
หลอกดาบก็จะไม่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดถึงดวงมันจะเฮ้ยใจเย็น นักบุญทุนคนอื่น ถูก
ฮัลโหลครับเจตือไปไหนอ่ะ
ผมลืมจริงๆหลายเดือนแล้ว
กลับมาก่อนครับ อ๋อซื้อกล่องสุ่มเหรอ เดี๋ยวกลับมาใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวรอ
ขอบคุณ supporter จากกอกุ้งนางครับขอบคุณมากๆครับ
ที่สภา
ยินดีต้อนรับนะครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับขอบคุณ supporter จากอากิจด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ
เจตือไปซื้อไอ้นี่ให้หลานนะครับกล่องสุ่ม กล่องสุ่มเปิดเอาอีโคไปขาย
ยินดีต้อนรับนะครับ อีโคมันหายหรอ
หืม
คุณอายุดูโตขึ้นนะเนี่ย
น่ารักไหม
น่ารักหลานมีแฟนยังเนี่ย
ยังเลยอะครับ
โอ้สักวันเดี๋ยวหลานก็ต้องมีน่ารักขนาดนี้ไม่มีใครมาคุยได้ไงวะ จริงไหมล่ะ
อืมก็จริงครับจริงไม่มีใครคุยด้วยเลยอะครับทุกวันเนี้ย
ตั้งแต่เลิกไก่โจ๊กไปก็ไม่มีใครเหลียวแลเลยเหรอ
ไม่ได้เลิกครับไม่ได้คบยังไม่ได้คบเลย
ขอบคุณ supporter จากสุภเริกด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับนะครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
ยังไม่ได้คบนะครับเป็นเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานเหรอแล้วตอนนี้เราคุยกับใครเราคุยกับใคร
ใช่ไม่ได้คุยกับใครครับ
ดาว75ดวงครับคุณวายจริงๆขอบคุณมากครับว้าย ว้ายไม่เชื่อหรอก
คุยคนเดียวอ้าว
น่ารักอย่างหลานลุงอ่ะอย่างน้อยๆก็ต้องมีหนุ่มมาตอมจีบวะ
นะ หนูไล่จีบหมดแต่ไม่มีใครสนใจหนูสักคนเลย
มึงก็อย่าเพิ่งไปไล่สิเป็นผู้หญิงก็ต้องหักห้าม
ใช่ค่ะต้องให้เขามาเองเหรอคะ
ใช่แล้วก็รอเชือดแม่งทีเดียว
อืม
ทำเป็นแบบเข้าถึงยากนิดนึงฮะแล้วก็รอควานขึ้นมาทีเดียว
เข้าถึงยาก โอม
ขอบคุณ gift sub จากวสันต์ด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณมากครับใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะครับ
ทำยังไงครับทำยังไงครับ แบบไม่สนใจเหรอครับ
ก็คือ อย่างสมมติใช่ป่ะเดินไปเจอผู้ชายทรงที่ชอบเลยโครงหน้า31เสียงทุ้มต่ำนุ่มลึก
อืม <laughs> ครับ
ไม่ต้องพูดเยอะเดินไป
ครับ
สวัสดีค่ะ
Third line all my third.
มีอะไรให้สภาช่วยเชิญที่สภาได้นะคะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะมาติดต่อเราเองแล้วนั่นแหละ
ทำไมสิ
อืม
เราก็ให้คำปรึกษาเขาจนเขาเป็นของเราแค่นั้นเองสวัสดีครับเจ๊ตือเจ๊สมร
สวัสดีค่ะนะ
สวัสดีครับเจ๊ตือคืออย่างนี้คือ
สวัสดีค่ะ
รักเท่าไหร่ให้เท่านั้นเลยครับประมาณนั้นครับใช่ครับ
นะหนูเพิ่งจ่ายหนี้ไป400,000อ่ะหนูเหลือ1,000หนูให้น้า1,000แล้วกัน
เจ๊มืออย่างน้อยระดับเจ๊เนี่ยต้อง10,000แล้วจริงว่าเอา
หนูขอเวลาก่อนพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ได้ไหม้
ได งั้นวันนี้ผมเอา1,000ก่อนแล้วกันขอบคุณครับเจ๊ โอเคคุยแล้วตอนเปิดโดนไปอุ้ยเอา
เออ มัดลำเจไว้เอ้ยมัดลำนาไว้ก่อน
โอ้ยขอบคุณมากครับ
มัดลำคืออะไรอะครับ
เนี่ยจ่ายมัดลำไว้ไงแล้วค่อยมาจ่ายของจริง
เอามัดจำเหรอ
มัดอ๋อมัดจำผมก็นึกว่าเจ๊จะมัดลำอะไรผมก็นึกไปถึงแบบ เจ๊มานั่งมัดลำ
นะมีลำให้เจมัดไหม
โห ลำผมมันมัดไม่ได้ดิครับต้องใช้
นี่เอาผมเท่าเจ๊เนี่ย
โซ่ไวเบเนียมอ่ะ
มัดได้นะผมเจ๊ก็คือเหนียวมาก
ผมเจ๊เหนียวเหรอ
ใช่ไม่ค่อยได้สระเลย
โอ้โหเหมือนหลานผมเลยหลานผมใส่วิกอยู่
เป็นวิก เฮ้ย อ่ะนี่เหมือนกัน ซื้ออยู่สำเพ็งเหมือนกันเลย
อายุบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าใช้วิกสำเพ็ง
ครับ หนู
มันมากเกินไปไหมเนี่ย
หนูก็ หนูก็ตามเจ๊ตื้อไปอะครับหนูก็ไม่รู้ที่เหมือนกันไง เห็นเจ๊เข้าไปก็ไปตาม
มันเป็นแหล่งกระเทยไงวิกสำเพ็งมันก็ราคาดี
อื้อหือ นิดหนึ่งนะเจ๊
เป็นทรงฝรั่งทรงเอย
จะเป็นไงบ้างครับเจ๊ที่นี่งานเหนื่อยไหม
โอ้ยเรื่อยๆเลยค่ะช่วงนี้ มีหนักบ้างเบาบ้าง
ใช่ครับช่วงหนักก็หนักเลยช่วงไม่มีก็ไม่มีเลยครับ
โอ้ยดีแล้วครับประเทศสงบสุข
ไม่สงบนะ <laughs> อย่าพูดคำนี้เลยค่ะนะ พอสงบ เอาทุกคนเข้าห้องพิจารณาคดีตลอดเลย
อื้อหือ
แต่ว่านี่แหละวันที่7เขามีประมูลสล็อตนะ นะสนใจสักสล็อตไหมแก๊ง
อ๋อ โอ้ยไม่ครับไม่ ผมมาเพื่อความรักครับ
เอ้ย
อืมมาตามหาหัวใจ
อ๋อไม่ต้องตามแล้วครับเจอแล้วครับ
เอ้ย
อ๋อ
ใช่ ผมกำลังเก็บหอมรอมริบเพื่อใช้ชีวิตคู่ครับ
เฮ้ยแค่หอมเหรอคะ
ไม่รู้ผมอ่ะ ใช่ แค่หอมครับผมเดี๋ยวแล้วก็ต้องยืนขึ้นอยู่ที่เขาด้วยว่าเขาให้กดด้วยหรือเปล่า
หนูว่าน้าน่าจะมากกว่าหอมนะ อ๋อโอเค
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิด
กดหัวใจ
ว่าเขากดเนี่ยไม่ได้กดหัวใจครับอันนั้นมันกดหัวใจมันเป็นเรื่องของเด็กครับผมกดยับเลยครับ
อะไรนะ กดหัวอื่น เฮ้ย
นั่นแหละ
ชื่อแก๊งใหม่ชื่อแก๊งกดยับ
โอ้ไม่ครับหมายถึงว่าผมมากดเขายับเลยครับ
ไปอยู่กับเจ็ดยับได้เลยนะ
ถ้าเขายอมนะ
อ๋อ ภาพที่หนูคิดมันไม่ค่อยออกสื่อไม่ค่อยได้ละตอนนี้
<laughs> ทำไมกระบะคันนี้มันดีเหรอครับคนขับทั้งเมืองเลย
เอ้ารถใหม่เหรออยู่
มันเป็นรถใหม่ครับรถใหม่200 โลอะครับคันนั้นอะ
รถ200 โล
อ๋อรถ 200 โลใช่ใช่
ใช่
นั่งได้กี่คนครับ
นั่งได้สองคนครับแต่ว่าแรงแบบ270มั้งเห็นหนูได้ยินเขาพูดกันถ้าแต่งแล้วอะ
จ้า
เฮียวิ่งได้สองกระบะวิ่งได้ 270 แล้วฟูเรียหรืออะไรเนี่ย
มั้งนะครับไม่แน่ใจ แรงกว่าอีกอะ
แล้วก็จะซื้อฟูเรียทำไม เราคงได้เห็นไอ้เนี่ยอะไรนะพวกชาวสวนอุ้มเอ๋อ
เดี๋ยวหนูไปถามก่อนว่าแรงเท่าไหร่
อุ้มกระบะ
อุ้มด้วยกระบะ
พี่ครับอันนี้แต่ง
เราจะชนะดวงครับพัทยาเดี๋ยวโอ้ไม่
คันเท่า เอ้ยรถใหม่มันคันเท่าไหร่วะ
ขอเงินขอดาว100 ดวงครับอุ้ยแรงมากนะ
รถเนี่ยรถ200อ่ะ
แดงเพื่อนรักเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปหาห้าพยัคฆ์อยู่แต่ห้าพยัคฆ์แม่งหายหมดเลยขอดาว 20 ดวงครับนัน
500,000 ไม่รวมแต่งใช่ปะแต่งอีก500,000ปะ
แป๊บหนึ่งนะครับคนดูแป๊บหนึ่งนะ
ใช่500,000นะ
โอ้โห
แต่งอีกก็น่าจะประมาณ
กลับไปเลย
560,000 รวมน่าจะประมาณเกือบล้าน
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่เป็นไรผมอาศัยโบกรถเมล์แล้วกัน ถ้าอย่างนั้น
มันวิ่ง
ว่าไง
103 104ครับ
บายบายลูกเอารถใครมาน่ะ
130 40
130 40
ขโมยไปเลยขโมยไปเลย
ใช่แล้ว
ขึ้นได้เปล่า
งั้นลุงว่านะลุงเดินเอาดีกว่าแล้วโบกรถ
โอเค
จริงปะล่ะ ก็ชีวิตลุงไม่เหลืออะไรแล้วอะเหลือแค่หลานๆกับทุกคนที่น่ารักอะลุงอะจริงไหมล่ะเจ๊ตือเจ๊ตือก็น่ารักสำหรับผมใช่ไหม
เฮ้ย จริง ใช่น้าจะเอาสักคันไหมล่ะ
เฮ้ยหมายถึงเจ๊จะซื้อให้เหรอ
หนูจะทำสัญญาเงินกู้ให้นะหนูมีสัญญาเงินกู้สภา
โอ้ผมไม่นิยมกู้ครับผมนิยมขอเลยดิ
เฮ้ย
ผมเป็นคนแบบทำงานคืออาชีพผมสุจริตที่สุดในประเทศแล้วครับ ไม่มีงานดำครับผมมีแต่งานขอล้วน
เฮ้ยเดี๋ยวน้ามีรถใช้หรือยังคะ
ๆไม่มีครับผมโดนไอ้นี่ไงโดนรีตัวมา
อ๋อน้าดีตัว
ใช่ตอนนี้ผมสะอาดใสไร้มลทินเลยครับ
เฮ้ยหนูอยากดูว่าส่วนไหนใส่บ้าง
โอ้โหมันใสทุกส่วนเลยครับผมแต่ถ้าเกิดว่าส่วนที่ใสแบบคล้ำๆนิดนึงนะ
มอไซค์ เอามอไซค์หนูไปใช้ไหมครับ
เอามอไซค์เหรอเอาสิ
ใช่
อืม
คันนี้นะครับ
ได้เลยแต่ว่าสวัสดีครับเจ๊หมอน รักเท่าไหร่ให้เท่านั้นครับ
สวัสดีค่ะ รักเท่าไหร่ให้เท่านั้น
เฮ้ย
ตอนนี้ก็มีอยู่500ค่ะเอาไหม
10,000ได้ไหม
โอ้โห 5,000ได้ปะล่ะ
5,000ได้เจ๊หมอน
เชิญตามทางนี้เลยค่ะ
นี่นะ อ้าว
ครับ
อีได้ออกไปกดเงิน
เจ๊นี่น่ารักที่สุดเลยเจ๊เจ๊เนี่ย
คันนี้นะ
นิดนึง
บรรดาเจ๊เจ๊น่ารักที่สุดเลย
ชมอยู่ให้ 6,000
โอ้โหเจ๊หลังขาวมากเลยนะ
ว้ายเอาดีๆ
ผู้ชายเห็นนี่ผู้ชายกรี๊ดอะจริงๆกล้ามเป็นแผ่นเลยอะ
7,000แล้วกันเอ้า
ขอบคุณครับ
คันนี้อ่ะลุง
เฮ้ยได้เลยคันนี้ก็ดีผู้หญิงฆ่าใครทำแฉะไงเหมือนในหนังเลย
มันมีด้วยเหรอครับหนัง
มี
นี่ค่ะนักกีฬา
ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับ
ต้องไปซื้อใบโอนรถด้วยอะครับที่
จะ เออ
โห
สยาม
ใบโอนละ
ไม่มีตังค์อะสิ
มันโอนได้ปะ น้าเอาน้าเอา100 โลไปทำงานไหม หนูมี100 โลอยู่นะแต่หนูไม่ค่อยทำงาน
100 โลเหรอ ว่าแต่ว่ามันไอ้นี่อะสิมัน ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ทำงานเหมือนกันอะ
อ๋อโอเคถ้าน้าอยากได้ค่อยบอกหนูนะ
ใช่ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
มอไซค์คันเดียวก็พอแล้วปะ
ได้
มอไซค์คันเดียวก็แบบเหลือ
ไป
ขอบคุณมากนะครับเจ
เลย
ใช่
เจ อายุหลานเลือปะ
ได้ค่ะ
ไปครับ
เดี๋ยวลุงขออนุญาตโอบเอวนิดนึงนะเดี๋ยวระวังหล่น
เออว่าไปทำงานเถอะ
กลัวตกเหรอครับ
โอ้โหอายุ ช่วงนี้กินของหวานเยอะใช่ไหม
ทำไมครับ
เริ่มมีห่วงยางแล้วนะ
ลุง
<laughs>
เดี๋ยวบอกไอ้จุนเลย
ไอ้จุนอยู่เหรอ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ไอหลานเชี่ยนั่นน่ะ
3 ปีมันมาทีครับที่เนี่ย
2 วันเข้ามามีตังค์เป็นแสนเมื่อวานได้ประมาณ 250,000ครับแต่ว่าให้เข้าไปหมดแล้วตอนนี้ก็เลยต้องมาเริ่มเก็บใหม่ ได้มาวันนี้มีอยู่ 16,000ใช่ไหมได้มาเพิ่มก็เป็นบวกเข้าไปหมื่นแสนได้มา100,000อันนี้คืออะไรอะอายุ
มันต้องลงไปซื้อบัตรโอนรถตรงเนี้ย
โอเค อันนี้คืออะไรเอาเฮ้ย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 เอาไม่กดยืนยัน เชี่ย อันนี้ตู้กดขนมอยู่ โอ้โหทำเสียงเซ็กซี่ซะด้วย
โอ้ย ค่ะ หนูอยู่ฝากของได้ไหมครับอยู่ซื้อไม่ได้
ได้จ้า ได้จ้า ผมตกปลามือตา เชี่ยจะมีมอไซค์ใช้แล้วอ่ะ
ต้องยืน ขยับมากันครับต้องยืนใกล้
โอเค
ๆรอแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยได้เลยอันนี้เองเอาปูแพ็คมาทำอะไรอ่ะ คันนี้จูนหรือยังอ่ะอายุ
อยู่ คันนี้จูนไม่ได้นะครับแต่งจูนไม่ได้นะครับแต่งเต็มหมดแล้ว
แล้วแต่งเต็มยัง สุดยอด
หรือเปล่านะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวน้าเอาไปก่อนแล้วก็ไปเช็คข้างล่างไงครับ
อ๋อต้องลงไปเช็คข้างล่างด้วย
ใช่
เอาแล้วกูถืออะไรนะ
รับรถเลยครับ
รับรถอ๋อ
ใช่แล้ว
ไม่แล้วกดอะไรเขี่ยอะไรกดอะไรอ่ะ
ใช่ครับแล้วลุงเขียนอะไรอะ
เขี่ยอะไรไม่รู้อะหนูรู้สึกอะไรไหมล่ะ
ไม่ได้เขียนหนูไงครับน่ะ
ไม่ได้เขี่ยเหรอเอาแล้วนี่ต้องทำไงต่อ
ใช่
อ๋อเสร็จเอาแล้วไงต่อ
นี่ลองขึ้นรถแล้วก็ลองกุญแจครับ
กุญแจกดอะไรอ่ะ
เคหรือเปล่าครับ
โอเคอ๋อได้ละได้ละ
ได้กุญแจแล้ว
ได้ละจ้าขอบคุณจ้า
ลองไปเช็คเครื่องไหมครับ
ลงเช็คเครื่องได้เลย
ต้องเก็บรถก่อนครับแล้วก็ไปเบิกข้างล่าง
อ๋อเช็คเครื่องหมายถึงเช็คเครื่องรถหรือว่าเช็คเครื่องไอยู
ใช่เช็ คเครื่องรถครับว่าแต่งหรือยังเครื่องรถ
Going Machine
นี่ครับทางนี้ทางนี้ เบิกรถตรงนี้เลยครับแล้วก็
มันงี้เช็คได้แค่เครื่องรถเหรอเช็คเครื่องไอยูไม่ได้เหรอ
เครื่องรถครับเครื่องรถเครื่องรถ
แล้วเช็คเครื่องหลานไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หลานไม่มีเครื่อง
ดูว่าไงวะเนี่ยเฮียโอ้โห
แต่งยังครับ
แต่งแล้วแต่งแล้ว
ลุงแล้วไม่ขับออกไปด้วยนะนี่เขาจะมาเบิกรถนี่
รอคิวแป๊บนึงนะครับโทษทีครับแป๊บนึงครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยเกาะไม่ได้ใส่อ่ะยู
มันต้องใส่เกราะด้วยเหรอครับมอไซค์อ่ะ
เออก็ไม่เป็นไรหรอก คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
พัดพัดค่ะ
พัดพัดเหรอ คืออย่างนี้คุณผู้หญิง พอจะช่วยเหลือกันสัก5,000 ถึง 10,000ได้ไหมครับ
อ๋อชื่ออะไรคะเนี่ย
ผมชื่อตือวัดด่านครับ
ตือวัดดาเหรอเป็นผู้เล่นใหม่เหรอคะ
ครับครับ ใช่ครับใหม่มากเลยครับ
จริงเหรอเป็นไม่ได้เป็นแก๊งใช่ไหม
ไม่มีแกงครับไม่มีแกงครับ
อยากได้เท่าไหร่คะ
ถ้าเกิดว่าคุณสวยมากแค่ไหนก็ให้เท่านั้นแต่ limit ความสวยของคุณอยู่ที่10,000ครับ
อ๋องั้นเดินมาที่ตู้ได้เลยค่ะ
ความสวยไม่มี limit หรือเปล่าครับ
อ่ะเขาทำอะไรอ่ะ โอ้ยขอบคุณมากโอ้โหโคตรสวยโคตรสวยเลยครับ
อันนี้เรียกว่าสวยเกินค่ะ
สวยสุดๆเลยพอจะมีข้าวอีกสักจานไหมครับพี่
ข้าวไม่มีเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับคุณสวย เชี่ย สวยและ high class high class baby ปะเนี่ย โอ้ย
นะครับพี่พัดพัดเขาสวยสวยเกินมาเท่าไหร่
ชีวิต
<laughs> เขาสวยเกินมาเท่าไหร่อะครับ
สวยสวยเกินมา10,000ให้มา20,000นะเชี่ยรวยด้วย
โอ้ สวยด้วยรวยด้วย
ไอสัตว์สเต็ปแมงดามาเลยกู ไอสัตว์ โอ้เดี๋ยวเลื่อนให้ครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวเลื่อนให้ครับขอโทษนะครับ อายุหลานเลิฟเก็บไหนอ่ะ
เก็บตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
อ๋อเห็นละ โอ้ โหคุณสวยมากเลยครับอันนี้คุณแต่งรถเหรอครับ
ใช่ค่ะว่าจะเปลี่ยนสีค่ะ
เป็นสีอะไรครับเนี่ย สีแหบไหม
น่าจะสีฟ้าค่ะ
ว้าย สีอะไรก็ดูเหมาะกับคุณไปหมดเลยอะ รวยขนาดนี้
อืมปากหวานนะคะเนี่ย
ครับลองดูดูไหมครับ
ได้เหรอคะงั้นจะได้ไม่ต้องแต่งรถค่ะ
อุ้ย บา รบกวนขอเบอร์ทิ้งไว้สักนิดนึงได้ไหมครับคุณผู้หญิง
42738ค่ะ
ครับผม ชื่ออะไรนะครับ
พัดพัดค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
ครับส่ง message มาด้วยนะชื่ออะไรนะลืมแล้วเนี่ย
ชื่อศิลาครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อตือครับชื่อตือตือว่าจานเขา
อ๋อไม่ทันแล้วมั้งคะสรุปชื่ออะไรกันแน่คะ
อ๋อชื่อศิลาก็ได้ครับ
อืมชื่อศิลาก็ได้อุ้ยชื่อยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ไอสัตว์ไอ้คนดูมึงก็ไม่เตือนกูเลยเฮีย
ศิลาก็ได้
กูกำลังงงอยู่ นี่ผมโทรไปยิงแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสุดสวย
ครับผมอุ้ยใช้คำว่ายิงนี้สมัยไหนคะเนี่ย
ครับ ใช้คำว่ายิงสมัยไหนสมัยนี้เขาก็ใช้กันอยู่ครับ
อ้าวจริงเหรอคะ
ครับ
โอเคครับ
ครับโชคดีครับ
ครับ
เฮีย หลุดเฉยแล้วไปทางไหนอะยูหลานเลิฟ
มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับทางเดิมทางเดิม
แล้วสรุปเช็คเครื่องยูได้ไหมเนี่ย เช็คเครื่องยูได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ
หลานเนาะหนูหลานอะ
เฮ้ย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 ยูแป๊บนึง สวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ท่านแน่ แม่งแกงมาอยู่ซะด้วย
ครับครับครับพี่
สวัสดีครับคืออย่างนี้ผมเป็นเพื่อนกับภาระเอสโกบาครับ
เอาผมเพิ่งเข้ามาเลยฮะ ครับผม
ก็คือผมแบบอยากจะให้ คนในแก๊งภาระช่วยเหลือผมสักหน่อยนึงอ่ะ
ได้ครับ
พอจะมีสักหมื่นไหมครับพี่
ทำอะไรได้ 10,000เหรอพี่
ครับครับ
อืม ได้นะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวเก็บที่ภาระนะ
ตู้อยู่ทางนู้นเลยครับ
อาศัย
ครับผม
ผมพกเงินสดอยู่ฮะ
ฝั่งตรงข้าม
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่ชาย
บูบู
ครับผมพอดีผมพกทีละแสนนะฮะ
ครับผม โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
งั้นหนูขออีกสัก 10,000ได้ไหมครับ
ครับ <chuckles> ใจเย็นนะ
โอ้โห
อยา
<chuckles>
กรู้ว่าผม
เชี่ย เชี่ย โอ้ดาว10 ดวงครับนุ่นโอ้โหเฮีย บอกเลยนะ วันนี้แหละ เมื่อวานให้ก๊อฟไปหมดแล้ววันนี้กูฟื้นแค่นั้นแหละ โอ้คุณตำรวจครับ